เขามานปลาดุกละเฮาเลยบ่ได้มานหยังพี่น้อง เมื่อคืนก็เขามานไปจักตัวเมื่อคืนน่ะ สองตัวนี่ ทักทายสบายดีตอนเช้าที่เขามาติดตามรับสู่เฮาเบิ่งมื้อนี้บ่าวจันจะพาพี่พาน้อง มายามบ้อง สิบหลาง เมื่อวานเมื่อซืนนั่นใส่ไว้เลยพี่น้อง ก็ยังบ่ถึกจักเทื่อแล้วก็ใส่ปะไว้นะหลังจากยามบ้องแล้วก็จะพาพี่น้องไปยามกับพี่น้อง กับดักหนูนี่แหละมาเปลี่ยนเป็นกับดักป่าวันนี้นะพี่น้องเขา ดักเอียนนะพี่น้องเอ้ยใส่สิบเอ็ดหลังไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จะมานบ่ลุ้นติดตามน้ำกันเบิ่งใส่อยู่แถวนี้ฮอดอยู่บนนี้หกหลังแล้วก็ไปใส่อยู่ลุ่มหัน ห้าหลัง กลับหันยามแล้วพี่น้อง บ่มานก็เลยบ่ได้ถ่าย ลุ้นกันเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มีป่าบ่แต่ก็บ่ฮู้เด้อเฮาก็บ่เห็นว่ามัน กับน่ะมันอยู่ในนี่พี่น้อง อยู่ในน้ำนี่นะ ไว้ ไปใส่นอบาดนี้เนี่ย ว้าย คือบ่เห็นเชือกพี่น้อง เนี่ยไหนก็ถือบ่ถือก็ต้องดึงออกมาก่อนพี่น้อง มาเถอะ โอ้พี่น้อง มีแต่เหยื่อหมดพี่น้อง โอ้ยเหยื่อหมดพี่น้องเลย เบิ่งหลังที่สองเบิ่งเด้อพี่น้อง หลังสองก็อยู่นี่แหละ หลังสอง เหยื่อหมดหลังที่หนึ่งนี่ โอ้นี่ยังอยู่พี่น้องเหยื่อก็ได้ นี่ ตัวนี้ยังมีเหยื่ออยู่พี่น้อง โอ้ พี่น้องปลาบ่ตอดเด้อคันตอดนี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พี่น้องหลังนี่ลัน หลังนี่ลันอยู่เต็มบ่ติดพี่น้องเอ้ย ลัน ใส่เติมอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เรื่องหลังนี่เบิ่งเด้อ นั่นบ่ บ่โธ่ เม็นง่ายเด้อ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ เบื้องหลังนี่เบิ่งเหยื่อก็ยังมีเลยจกไปบ่ได้เลยพี่น้องโอ้พี่น้องยังมีอยู่นี่นี่นี่เห็นละอืมแต่กับเฮามันอันน่ะเออยังอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นอยู่นี่นะไปไปเบิ่งอยู่เพิ่นยังมีหกหลังพี่น้องเอาจังก็บ่เคยใส่จักเถอะเอากลับมาดักป่านี่พี่น้องเอ้ยดักปลาเอ็นน่ะอยู่บ่บ่อนนี้นะนี่ก็บ่ฮู้ว่ามันลั่นอ่ะบ่ลั่นอ่ะก็บ่ฮู้พี่น้องโอ้อันนี้น่ะลั่นบ่โอ้ยอันนี้ลั่นพี่น้องนี่ลั่นบ่ติดพี่น้อง <laughs> เฮ้ยนี่หรือว่ากลับกลับเอาบ่อยู่ก็บ่จักพี่น้องนี่พี่น้องลั่นยากคักแน่พี่น้องแต่บ่อยู่หืมใส่ตืมบาทหนึงอีกก่อนพี่น้องกับลั่นเอาบ่อยู่พี่น้องไปพี่น้องลั่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ลั่นสองหลังแล้วได้พี่น้องอยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแล้วก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันบ่ใส่ใส่เนาะอันหนึงอ่ะมีใส่บาทนี่นะโอ้มานบ่เออบ่มาน <laughs> รุ่นหลังนี่เบิ่งพี่น้องรุ่นหลังนี่เบิ่งโอ้ยโอ้เนี่ยพี่น้องหลังนี่ก็ลั่นนี่นั่นเอ้พี่น้อง <laughs> ลั่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่เหยื่อยังมีตัวนี้นะใส่อีกก่อนพี่น้องไปนี่สองหลังอยู่นี่ลั่นลั่นสามหลังเลี้ยงพี่น้องอยู่นี่ก็ลั่นอยู่หั่นก็ลั่นอยู่หั่นก็ลั่นพี่น้องแต่บ่อยู่ไปไปเบิ่งหลังนี่เบิ่งพี่น้องเนี่ยใส่ฟากนั้นเขาจะข้ามไปอยู่หั่นมีสองหลังพี่น้องนี่อยู่นี่หลังหนึ่งเบิ่งหลังนี่บ่เลยบ่นั่นนี่เอาตัวนี้ละพกไว้โอ้กับบ่เพบ่หรือว่าจังใดว่าป่าหยังบ่พี่น้องโอ้ยเอ้ยนี่แต่พัดตัวนี้น่ะบ่ลั่นพี่น้องยังอยู่คือเก่านี่พี่น้องเหยื่อก็ยังมีอยู่นี่นะ นี่ ใส่ใส่อีกก่อนพี่น้อง ใส่อยู่ในน้ำนี่แหละใส่ปลาไว้มื้ออื่นพุ่นละ นี่ เอา ไปเบิ่งทางนั้นยังสองหลังพี่น้องเอ้ย เอากับดักป่านพี่น้องเอ้ยไผฮู้ก็แนะนำให้ได้เด้อกับนั่นลั่นอยู่แต่ว่าบ่ติดพี่น้องเอ้ย ก็อันนี้ก็เบาจากเห็นเขา อันน่ะเขาดักป่าหั่นล่ะเห็นคลิปของเขานะก็เลยว่าเฮ็ดตามหั่นพี่น้องเอ้ย แต่ก็แนะนำให้กับลั่นอยู่พี่น้องตัวใดก็ลั่น แต่มันบ่อยู่พี่น้อง ตัวนี้ดูลั่นบ่ อันนี้บ่ลั่นเนี่ยพี่น้องเนี่ย เยอะก็ยังมีเนี่ยนี่นะ พี่น้องเฮาใส่ไปอีกก่อน นี่ พี่น้องเอ้ย ยังมีเหยื่ออยู่นี่เหยื่อบักละลาย ใส่อีก เออ ไปยังเหลือหลังนึงชุดท้ายแล้วพี่น้อง หมดแล้วล่ะ ลันประมาณสี่ห้าหลังอยู่แต่บ่อยู่พี่น้อง หลังนึงก็อยู่นี่แหละนี่ หมานเด้อแม่จักตัวจักใดนี่ โอ้ย นี่เด้อ ลันบ่ บ่ลันตีนี่ก็ นี่ก็บ่ลันแต่ว่าตัวนี้ก็ เหยื่อยังมีน้อยหนึ่งตัวนี้นี่ ใส่เหยื่อก่อนพี่น้องอันนี้นะนี่ เขาปักเบ็ดนะ เขามานปลาดุกนี่นี่อยู่พูนพี่น้องนี่ อ๋อ ยกเบิ้งยกเบิ้ง โอ้คัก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 นี่ พี่น้องไอ้เขามานปลาดุกละเขาเลยบ่ได้มานหยังพี่น้อง เมื่อคืนก็เขามานไปจักตัวเมื่อคืนน่ะ สองตัวนี่ พี่น้องเขามานละ คลองนี่มีปลาหลายได้พี่น้องแต่ว่า หากบ่มีวิธีจะเอามันซื่อๆ เอาเอาเอา ขอบใจขอบใจโอ้มาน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  เอาพี่น้อง ที่ว่ายามาแล้วพี่น้องไงกำลังนั้นเก็บเอาแล้วจะเอามือเฮือนซะก็ยังปะไว้ใส่โตพี่น้องลั่นหลายหลางเต้อพี่น้องแต่ว่าเอาบ่อยู่พี่น้องจักมันปลาน้อยบ่หรือว่าปลาใหญ่อะหรือว่าบางเทื่อลั่นก็บางเทื่อบ่บ่อยู่บ่จักกับเฮาบ่แข็งบ่แนวใดก็บ่จักนะพี่น้อง ก็เลยว่าอยากมาลองเบิ่งหั่นล่ะยังปะไว้มือหนึงพี่น้อง เอาบ่มันก็ที่ว่า จะได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องครั้งแรกเนาะเอา พ้อกันมื้อมื้ออื่นมีอีกพี่น้องเอ้ยเฉพาะคลิปนี้แสดงความขอบใจเข้ามารับชมเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามได้เด้อพี่น้อง บายพ้อกันคลิปหน้าบ๊าย